บ่
สวัสดีครับคุณแม่ตุ้ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ั บ แม่ตุ้ยครับท่านผู้ชมเนาะบ่ได้มาติดตามลุ้นครับ เอฟ ซีถามหาหลายครับ
แม่น
เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับกำลังกินข้าวเที่ยงครับ
<laughs> นี่เรียกของกิน
คุณแม่เพิ่นกินข้าวแล้วล่ะล่ะเนาะครับเนาะ
เรื่องแล้ว
แล้วแล้ว
อิ่มแล้วครับท่านผู้ชมเป็นสดต้องหวานเหรียญนั่นคือเฮาดีแท้ล่ะเฮ้อเนาะ
เอ
มันบ่เคย้เห็นบ่เคยเห็นอันบ่าวแอมเราท
ย
เจ็ดศูนย์
งมานี่ล่ะธรรมชาติบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะแม่ตุ้ยอันฝันว่าจังได๋ก่อครับ
มันบอกฟันนะ
บ่ฝันเลยบ่ครับ
บอกเป็นเด็กบอกเป็นเด็กเอา
โอ้บอกเป็นเลขเอาเลย
อันนี้เด็กนี่เก่าที่ตัวหนึ่งเด็กมาก
เลขมักนี่เก้าสี่
เด็กมากเก่าที่
ครับ
ตัวหนึ่งเจ็ดสองตัวหนึ่งแม่นอยู่สองตัวนี่ค่ะ
สิบอกว่ากูแฮงกูฝันเห็นแต่ยาย
เก้าสี่กับเจ็ดสอง
ยายแล้วก็แห้งแล้วเก่าซี่แล้วตายฝันเห็นแต่เรา
แม่นอยู่ น่ะแม่นบ่
เดี๋ยวนะครับคุณยายอันคุณยายอันฝันเห็นคุณยายเพิ่นตายไปแล้วบ่ครับ
ว้ายตายมานี่ตั้งสิบแปดสิบเก้าปีแล้ว
อืม
แล้วเรานอนเฉยอยู่เจ้าของก็เลยไปถามเราแล้วสิไปแล้วบอกว่าโอ๊ยแม่สิเบิ่งผู้เอิ่นเขายิงผู้ขึ้นฟ้าอย่าสิกี้เบิ่งแม่ก็โอ๊ยคนคนย่านมาสั่นจะย่านยังแล้วเรานอนเฉยอยู่บาดนี้ป้าป้าแม่เมื่อเถาะว่าซั่นแล้วว่าเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งอยู่จักสิเบิ่งหยังก็สิเบิ่งแม่สิเบิ่งผู้เขายิงว่าซั่น
ครับ
แล้วก็แล้วบัดนี้เจ้าของก็ย่างหนีโอ๊ยก็ห่วงแม่แล้วโอ๊ยกูสิกลับไปเอิ้นแม่แล้วมาอีกก่อนป่านนี้จักละมาบ่มาเจ้าของก็ตื่นไป
ตื่นเลย
เออเจอ
ตัวเลขตัวไหนก็ครับ
เออบ่ไม่เหลกเลยอันนี้เจ้าของเจ้าของมีเว้าก็พลอยเลยว่าไปฝันเห็นยายทวดเรามาด่าเฮาบ่ว่าซั่นเรามาด่าข่อยบ่
ยายทวดอายุจักปีค่ะยายทวด
เก้าสิบเออเก้าสิบสี่
โอ้เก้าสิบสี่
เก้าสี่
เออ
เก้าสี่แบบคุณแม่ตุ้ยมักเลย
เด็กตรงกันกับคุณ
มาบ้าน
อืมตรง
แม่ตุ้ยมาก
ปูมันน่ะล่ะมักมักเก่าที่เป็นจั่งซั้นบ่หันมักเก่าหามันยังออกอยู่
กันเลยครับ เก้า บางหันเก้าห้าก็ออกเนาะครับ
บ่แม่น แม่นอยู่คิดมักเก่าหา
ลองเบิ่งลองเบิ่งบัดนี้อย่าสิไปซื้อหลาย
บาดนี้
เก้าสี่กับเจ็ดสองที่บ่ครับ
คิดว่า เจ้าเก้าสี่เจ็ดสอง
เอาสามตัวล่ะครับแม่ตุ้ย
สามตัวบ่จักตัวนี้จักสิเอาตัวใดเข้า
เหรอ
สาม
บ่รู้จัก
อืม
อืมได้สองโตวก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่
เลขตัวนี้ ครับมันแล่นขึ้นมาในหัวเลยบ่เลขตัวนี้นี่หรือจังได
มัน อันฝันเห็นบ้านเข้าเจ้ามาหันหาเก่าน่ะก็ฝันเห็นบ้านเข้าเจ้าวันนี้ก็บ้านเข้าเจ้าก็ก็เรียกว่าเก่าสี่
อืมฝันเห็นบ้านคนอื่น
อืม
ครับ
บ้านก็บ่แม่นบ้านผู้อื่นบ้านพ่อลุงเจ้าของ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ฝันเห็น
เมื่อก่อนก็ฝันบ้านอ้ายบ้านแม่ป่าคือกัน มันก็ยังออกเก่าหา
อืมลองเบิ่ง
เด็กหนู
ครับ
เทื่อมันมาคือบ่หัน
แต่เจ้าของบ่ซื้อจักบาทบ่เคยซื้อ
บ่ บ่
อืม
บ่เป็นหยังงวดนี่ล่ะครับแม่ตุ้ยเพิ่นก็มักเสี่ยงโชคครับ เอฟ ซี เนาะถูกมาหลายงวดครับว่างหันก็เก้าหาว่าซั่นปลาสมตัวนั้นปลาตัวคือเป็นตาแซ่บแต่หอมใหม่ๆมาพี่
อันนี้ก้อยเนื้อใส่บักม่วง
ก้อยเนื้อใส่บักม่วงครับ
จะกินอะไรเดี๋ยวนี้สิกินไปได้สิ
ครับ อืม
กะอิ่ม
ครับ สามตัวบ่มีเนาะครับแม่ตุ้ย
บ่มีสามตัว
ครับอ่ะ
จะสิเอาตัวใดไปใส่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวใกล้มือมันอีกเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิมาตามแม่ตุ้ยอีกสามตัวเนาะครับเนาะ
สามตัวก็จะสิฝันว่าจะได้ยังบ่ได้ฝัน
ครับ อ่ะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
หมาอันข่อยมันตายข่อยให้นะหมาหลายข่อยบ่ได้ฝันเลยเมื่อ
สองตัวก็ดีแล้วค่ะบ่าวแอม
แล้วมันหายแล้วหมา
คืนนี่
บ่ห่วยหมาตายให้นำหมาเลย
ให้นะหมาตัวเมื่อวาน
เอา
ครับ
หมาข่อยตายข่อยก็ให้ว่าซั่น
หักมา
มันเป็นหยังอะจังตายครับคุณแม่
อืม
เขาตีมันขึ้นไปติดเชิงอีทอมเข็ม
มันไปซื้อเรื่องมาเขาถ้าแข่ง
โอ
มากลั
้
คน
บมามันดอกมาขาใครขาอัน
ธรรมดามากันกัดกันบ่ตายดอก อันนี้มันบาด
อืม
เขาก็บัว
มันบาดสั่น
เขาก็ไปพ่อใหญ่ไปซื้ออันอันนั้นโจกมาให้กินแต่ขนมใส่ปากให้กินแต่ว่าลิ้นมันแข็งมันเลยตาย
ครับ อ่ะ ครับครับอ่ะแสดงความเสียใจนำหมาตายเนาะเราฮักหมาตัวครับ
หากตัวให้เว่ยๆแล้วเมื่อวาน
คุณน่ะ เฮาวงๆอยู่พุ่น ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอ
ฮะกูคนนั่นแหละเลี้ยงเลี้ยงหมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะครับเนาะ
ก็
คุณแม่ตุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ตุ้ยกับท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวกับป่านค่ะท่านผู้ชม ฝันย่ามใดเลขมักจะออกค่ะท่านผู้ชมเก้าสี่กับเจ็ดสองเก้าสี่เจ็ดสองเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเก้ากับเลขหกมันโตวเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะเก้าสี่หกสี่เจ็ดสองค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่ตุ๋ยประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะใจอยิ่าเพึ่งภาพไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ